รวม ห้า โน้ตบุ๊กงบ หมื่นห้าพัน ฉบับอัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครดูช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ย เน้นทำงานเอกสารทำงานทั่วไป แล้วก็ยังหาซื้อได้ตาม Official Store นะคะ แล้วก็ร้านค้า ไอ ที ชั้นนำคลิปนี้ของเรารวบรวมมาให้แล้วนะคะ ห้า รุ่น ห้า แบรนด์ด้วยกัน รุ่นแรกนะคะ Acer Aspire สาม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับสเปครุ่นนี้นะคะ processor ที่ให้มาเนี่ยเป็น Intel Pentium Silver เอ็น หกพัน ค่ะ ส่วนจอของเขาเนี่ยก็ใหญ่จุใจขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แล้วก็มีแป้นตัวเลขมาให้พร้อมเลยค่ะ พอร์ตครบนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มี ยู เอส บี ก็มีให้หลายช่อง แล้วก็สามารถเสียบแลนได้ด้วย แรมที่ให้มาเป็น สี่ กิกะไบต์นะคะ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ทีหลังไปถึง สิบหก กิกะไบต์เลย ส่วนความจุค่ะเป็นแบบ เอส เอส ดี ให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็เพียงพอนะคะสำหรับการเก็บเอกสารแล้วก็พวกรายงานต่างๆ ไม่ได้โหลดโปรแกรมเยอะมาก แล้วก็รุ่นนี้ค่ะเขาให้ Windows สิบเอ็ด ติดเครื่องมาด้วยเลย ไม่ต้องซื้อแยก และประกันก็ให้มาที่ สอง ปี สามารถส่งซ่อมได้ที่ศูนย์ Acer เลยสำหรับข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่า ซี พี ยู ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น Pentium เนาะข้อดีก็คือกินไฟน้อยมาก แต่ถ้าเทียบเรื่องความแรงนะคะ ถ้าเทียบกับตัว Core ไอ สาม เนี่ยก็ยังเป็นรองอยู่นะค่ะ ใช้งานทั่วไปใช้เรียนออนไลน์วิดีโอคอลทั่วไปเนี่ยก็ใช้งานได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้รองรับการใช้งานบางอย่าง อย่างเช่น อยากจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นภาพเคลื่อนไหวเวลาที่เราวิดีโอคอลแบบนี้ก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือหน้าจอเนี่ยเขาใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าใครมีงบขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จะไปเจอรุ่นนี้มาน่าสนใจเหมือนกัน ชื่อรุ่นเดียวกันเลยคือ Aspire สาม นะคะ แต่ว่ารหัสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่ใน Advice เท่านั้นค่ะ เพิ่มเงินมา หนึ่งพัน บาทนะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือตัว ซี พี ยู ที่ได้ไปเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม สามสองห้าศูนย์ ยู ก็จะแรงขึ้นอีกนะ ส่วนตัว เอส เอส ดี ค่ะก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ RAM ก็เพิ่มเป็น แปด กิกะไบต์เหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากใช้งานได้นานขึ้นแรงขึ้นหน่อยก็เพิ่มงบดูก็ได้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลย ลองเก็บไว้พิจารณาดูได้นะคะ รุ่นที่ สอง นะคะ Infinix InBook เอ็กซ์ ทู รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะจ๋าเองก็เคยทำรีวิวเกี่ยวกับรุ่นนี้ไว้ก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะ แต่อย่าเพิ่งไป ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ processor ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น Intel Core ไอ สาม Gen สิบ อาจจะไม่ล่าสุดแต่ก็ยังแรงแล้วก็รองรับการใช้งานทั่วไปได้ดีเลยค่ะ ขนาดจอที่ให้มา สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นจอ ไอ พี เอส RAM ที่ให้มาที่ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ Storage เป็น เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ ข้อดีที่จ๋าเลือกรุ่นนี้มานะ อันแรกเลยคือตัวเครื่องมันบาง แล้วมันก็เบามากทุกคน มันน้ำหนักมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัม แล้วข้อดีถัดมาค่ะก็คือพอร์ตของเขาให้มาครบจริงๆ มีทั้ง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี เอช ดี เอ็ม ไอ มีเสียบ เอส ดี card ได้ด้วย ที่ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยมีไฟด้วยทุกคน เปิดมาใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับอีก สี่ รุ่นที่เราเอามานะ ไม่มีรุ่นอื่นมีเลย มีแค่รุ่นนี้ที่มีไฟ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จ๋าบอกไปเมื่อกี้ตัว ยู เอส บี ซี ที่ชาร์จได้เนี่ยรุ่นอื่นก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ ไมค์ของเขาให้มา สอง ตัวและเสียงก็คือชัดมาก ลำโพงก็โอเคนะคะ และมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือตัวกล้องหน้าเนี่ยนอกจากจะชัดมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆแล้ว ก็คือยังมีไฟที่เราสามารถกดเปิดปิดได้อยู่ข้างๆกล้องหน้าด้วยนะคะ และข้อดีมากๆนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ย เจ ดี Central ลดราคาของรุ่นนี้อยู่จาก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้งเมาส์แล้วก็ได้กระเป๋าแถมไปด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าใครเปิดดูคลิปนี้ช่วงไหนก็อย่าลืมเข้าไปเช็คโปรโมชั่นกันก่อนนะคะสำหรับข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการรับประกันแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าแบรนด์อื่นนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเครื่องมีปัญหาต้องการจะส่งซ่อมเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามเพจ Cloud Care ได้เลย ส่วนเรื่องของการซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ เจ ดี Central หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีช็อปที่แบบโดยเฉพาะเหมือนกับแบรนด์อื่นเนาะ รุ่นที่ สาม ค่ะ Asus เอ็กซ์ ห้าหนึ่งห้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรเซสเซอร์ของรุ่นนี้เป็น Intel Core ไอ สาม Gen สิบ นะคะ ขนาดจอเนี่ยได้มาใหญ่อีกแล้ว สิบห้าจุดหก นิ้ว แรมให้มา สี่ กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็ Storage เป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ค่ะ ทำให้เวลาที่โหลดโปรแกรมหรือเซฟไฟล์ต่างๆเนี่ยก็จะได้มากกว่า สอง รุ่นแรกค่ะ ข้อดีสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือพอร์ตที่ให้มาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ มีทั้ง ยู เอส บี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี เอส ดี card มาให้ด้วยนะคะ ซี พี ยู ที่ให้มานะ อย่างที่จ๋าบอกไปว่าเป็นตัว Gen สิบ เนาะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรหัส U ด้วย เวลาใช้งานเนี่ยก็จะแบตอึดใช้ได้ยาวๆ ยิ่งเราใช้งานแบบใช้งานทั่วไปทุกคนใช้เอกสารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยิงยาวเลยใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือจอที่เราได้มาใหญ่ใช่ไหมหนักก็ไปถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเลยทุกคนเกือบ สอง โล และอีกข้อนึงนะคะ ก็คือหาซื้อยากนิดนึง อย่างตอนที่ทีมงานแล้วก็จ๋าพยายามหาข้อมูลมาเนี่ย ก็คือเราไปเจอมีขายอยู่ในเว็บ Banana ไอ ที แล้วก็ Power Buy เนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูตามช็อปดูก็ได้ค่ะ หรือใครที่ชอบค่าย เอ เอ็ม ดี นะคะ ทั้งตัว ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยก็สามารถไปดูรุ่น เอ็ม ห้าหนึ่งห้า ดี เอ แต่ว่าจะต่างกันที่ความละเอียดของเว็บแคมนะคะ ที่รุ่นนี้เนี่ยก็จะต่ำกว่า แล้วก็ได้มาเป็น Windows สิบ Home ที่เราจะต้องไปอัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด เองนะคะ รุ่นนี้สามารถหาซื้อได้ที่ Banana ไอ ที ค่ะ รุ่นที่ สี่ นะคะ HP สิบห้า เอส ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในเว็บ Official นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนที่เราหาข้อมูลนะ มีหลายเว็บมากเลย ขายราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กลางๆ ค่ะ สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะคะ โปรเซสเซอร์เนี่ยให้มาเหมือนรุ่นที่แล้วเลยก็คือ Intel Core ไอ สาม Gen สิบ รหัส U แล้วก็ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยเหมือนกันเลย สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ความละเอียดเนี่ยน้อยกว่านิดนึงนะ เป็นแบบ เอช ดี แรมที่ให้มาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ค่ะ แล้วก็ Storage เป็นแบบ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ค่ะสำหรับข้อดีที่เราเลือกรุ่นนี้มานะคะ เพราะว่าตัวแรม แปด กิกะไบต์ ที่เขาให้มาเนี่ยมันมากกว่า สาม รุ่นที่พูดมาทั้งหมดเลย มันก็จะทำให้เครื่องไม่อืดนะคะ ใช้งานได้แบบไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเลย รุ่นนี้มี ยู เอส บี ซี มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลแค่อย่างเดียว ที่สำคัญรุ่นนี้หาซื้อง่ายค่ะทุกคน หาซื้อได้ทั้งใน เจ ไอ บี Advice Banana ไอ ที รวมไปถึงเว็บ Official ของเขาด้วยก็ยังมีของอยู่ค่ะ ข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นจอใหญ่เนาะ น้ำหนักก็เลยไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมเลย ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามองจากราคาเต็มก็อาจจะรู้สึกว่าโหแพงจัง แต่ถ้าเราดูที่ราคาลดแล้วนะคะ แล้วก็แลกมากับแรมที่ได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปอัพเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าคุ้มเลยค่ะ และรุ่นสุดท้ายค่ะ Lenovo IdeaPad Slim สาม ไอ ราคาที่ลดแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สเปคสำหรับรุ่นนี้นะคะ Processor เป็น Intel Core ไอ สาม Gen สิบเอ็ด ขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี ค่ะ แรมที่ให้มาเป็น แปด กิกะไบต์ แล้วก็สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สิบสอง กิกะไบต์ ตัว Storage เป็นแบบ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ สำหรับข้อดีที่เลือกรุ่นนี้มานะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัว Processor นะคะ ที่จะบอกว่าเป็นตัว Gen สิบเอ็ด อันนี้ก็จะใหม่กว่าสี่รุ่นที่เลือกมาเนาะ แล้วรุ่นนี้นะก็จะเหมาะกับใครที่ต้องออกไปทำงานข้างนอกต้องพกไปด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้หนักจนเกินไปค่ะสำหรับพอร์ตของรุ่นนี้นะคะ มีทั้ง ยู เอส บี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เอส ดี card ค่ะ แล้วก็สำหรับ Lenovo นะเขาก็จะมีตัวม่านที่แบบไว้ปิดกล้องหน้าอย่างนี้ ก็สามารถ manual เปิดปิดได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน และที่สำคัญค่ะ รุ่นนี้หาซื้อได้ง่ายมีอยู่หลายเว็บเลยค่ะ และข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือเรื่องระยะเวลาการรับประกันเนาะที่มันจะแตกต่างไปตามแต่ละช่องทางที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปอ่านเงื่อนไขเวลาที่เรากดซื้อมาด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ที่จ๋าเลือกมาให้ดูทั้งหมดนะคะ สเปคก็จะใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้แต่ว่าก็ต้องแบบถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เรามีการใช้งานแบบไหนแล้วก็มีงบเท่าไหร่ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายรุ่นหลายแบรนด์นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Dell Asus ที่เป็น VivoBook อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ และถ้าใครที่อยากใช้งานได้แบบยาวขึ้นไปอีกนะจ๋าแนะนำให้เก็บเงินเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ให้มันมีงบสักประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะ แล้วก็ไปดูรุ่นที่เป็น Core ไอ ห้า หรือว่า Ryzen ห้า ก็ได้นะคะ อันนี้มันก็จะแรงขึ้นไปอีกเนาะ แล้วก็ตัวแรมก็ดูสักแปดกิกะไบต์แล้วกันจะได้ทำงานได้ยาวๆขึ้นค่ะ และถ้าอยากให้เรารีวิวอะไรให้ดูอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาแล้วดารีวิว บ๊ายบาย